พม่าตอนนี้ โควิด จำนวนมากขึ้นไปหลวงพ่อ วัดสัมพันธ์ ร่วมกันทำบุญที่พม่าครับตอนนี้ เข้ามา ร่วมกันที่ งานนี้ ขอบคุณทุกคนครับผมทุกท่าน มีอะไรก็ผม ภาษาที่วัด พม่าแต่หลวงคนไทยแต่หลวงช่วยกันทำบุญด้วยกัน ของพม่าทุกคนดูแลให้ทุกคนครับผมสวัสดีทุก
ครับขอบพระคุณท่านมากครับ อีกท่านหนึ่งครับในฐานะเป็นตัวแทนพ่อเมือง อดีตท่านก็ดำรงตำแหน่งเป็นนายกเทศมนตรีของพื้นที่ถือว่าเปรียบเสมือนเป็นผู้แทนรัฐบาลท้องถิ่น ขอเชิญท่านดร.สมเกียรติพินทองครับได้กล่าวต้อนรับนะครับและก็กล่าวทักทายศรัทธาสาธุชนครับ
กราบเรียนท่านเจ้าอาวาสพระทุกรูปและท่านเอซีคณะแขกทุกท่านครับที่มาวันนี้ได้มาทำบุญวันออกพรรษานะครับที่มาทำบุญวันนี้มากมายหมดเลยได้คึกคืน ก็เป็นทำให้เกิด ต้นเศรษฐกิจให้มันดีขึ้นนะครับวันนี้ ก็ดีใจนะครับ ขอให้ทุกคน มีความสุขความเจริญรุ่งเรืองยังไงก็ขอฝากวัดสามพรานเราไปด้วยนะครับขอบคุณมากครับ
ครับกราบขอบพระคุณท่าน ประธานทั้งสองท่านนะครับรวมถึงท่านดร.สมเกียรติพินทองและในโอกาสลำดับนี้จะขอมอบภารกิจหน้าที่ให้กับทางคณะสงฆ์ในพิธีการมอบทุนการศึกษาเป็นลำดับต่อไปกราบอาราธนานิมนต์ท่าน ดร.พระครูสถิตธรรมภรณ์พระอาจารย์สัญญานาริสโรเป็นลำดับสืบต่อไปครับผม
รายการมอบทุนการศึกษา ประจำปีพุทธศักราช 2563 โดยพระครู สังฆรักษ์กิจจาสิริจันโทเจ้าวาดวัดสามพราน นะซึ่งวันนี้เป็นวันทอดกฐินแล้วก็ได้มอบทุนการศึกษา ทั้งพระสงฆ์แล้วก็ ฆราวาสนะที่จะได้รับมอบการศึกษากองทุนในครั้งนี้ กองทุนต่างประเทศจำนวน 5 ทุน คือกองทุนการศึกษาเมียนมาจำนวน 15,000 บาท ได้มอบไปแล้วเมื่อเช้า ขอเชิญตัวแทนกองทุนระดับมัธยมศึกษา จำนวน1ทุน ทุนละ 5,000 บาท กองทุนการศึกษาโรงเรียนสามพรานวิทยาขอเชิญตัวแทนรับมอบ คณะครูโรงเรียนสามพราน วิทยา คือตัวแทนรับมอบนะครับ กองทุนที่3กองทุนระดับอุดมศึกษาจำนวน2ทุน นายชนันตชัยพฤกษุการปริญญาโทจำนวน 5,000 บาท รับ กองทุนจากท่านพระครูครับผม นางสาวพีรยาแสงเรือง วิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาปีที่1จำนวน1ทุน นางสาวพิชยาแสงเรือง รับทุนการศึกษา ทุนการศึกษานักเรียนในมูลนิธิหลวงพ่อพุทโธภาวนาจำนวน6ทุน เด็กหญิง ชาบีลัน กัดก้าป.6 โรงเรียน เบญจพัฒน์ เด็กหญิง กีตาพร อมัตรัตนะม.1 ชั้นม.1 เด็กหญิง ปัญญิตาอาจยิ่งยงชัยชั้นมัธยมปีที่2เด็กหญิงพิมพาแสงเรือง ชั้นมัธยมปีที่2เด็กหญิง ลินรดาใจอ่อน อนุบาล3เด็กหญิงสุดาพร เขียวสุภาพชั้นมัธยมศึกษาปีที่1ทั้งหมดโรงเรียนเบญจพัฒน์ กองทุนที่5มอบกองทุนให้ทุนการศึกษาให้กับนักเรียนทั่วไปจำนวน11ทุน นางสาวประภาวดี จากโรงชั้นมัธยมศึกษาปีที่6โรงเรียนสามพรานวิทยา เด็กหญิง กัญญาวีเกียรติแก้ว เด็กชายชนิดา รัตเจริญ เด็กหญิงทิตาพร วงคำช้าง เด็กหญิงกัญญาพัฒน์ใจสุขใส เด็กหญิงมุกมณี คงเครื่อง เด็กหญิงจิตรยา ลาขุมเหล็ก เด็กหญิงยุวนิดา เด็กหญิงยุวนิดา ศรีล่า เด็กหญิงปัทธิตา สมบูรณ์ล้วน เด็กหญิงบุญข้าวสำเภาทอง เด็กชาย ณัฐวัฒน์น้อยพิทักษ์ รวมมอบกองทุนใน ปีพุทธศักราช 2563 นี้ จำนวนกองทุนทั้งสิ้น 36,500 บาท
ต่อไปก็ ขอเรียนเชิญเจริญพร คณะมูลนิธิ หลวงพ่อพึ่ง นะที่ได้รักษา มรดก พญามังกรเอาไว้ได้เข้ามารับกองทุน ไม่ทราบว่าขึ้นมาหรือยัง นะ ตัวแทนเดินมาเลยลูก นะส่งตัวแทนมานะ และขอตัวแทน มูลนิธิพิทักษ์ ได้เข้ามารับกองทุนส่งตัวแทน ผ่านพิทักษ์ ก่อนอื่น ที่เราจะได้เข้าสู่พิธีกรรมพิธีการ ในการได้มอบหมายท่านไวยาวัจกร ที่จะได้นำพากล่าวคำถวาย มหาทานกฐินนั้น ก็จะได้กราบอาราธนานิมนต์ พ่อแม่ครูบาอาจารย์พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูสุวิมลกาญจนวัฒน์ ในนามตัวแทนคณะศิษย์คณะสงฆ์ ตัวแทนของเจ้าพระคุณหลวงพ่อภาวนาพุทโธ ผู้เป็นครูผู้เป็นอาจารย์ ที่ได้ทุ่มเท แรงกายแรงใจ ถวายเป็นพุทธบูชา ด้วยการได้สร้างสำนักสงฆ์ พุทโธปรากฏเกิดขึ้น แล้วต่อมาได้ยกระดับ ได้ตั้งเป็นวัดสามพรานปรากฏเด่นเป็นประจักษ์แก่พวกเรา ได้มามีที่ยืนที่เดินที่นั่งที่ภาวนา บัดนี้ ในนามคณะสงฆ์คณะศิษย์จึงขอกราบอาราธนานิมนต์พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูสุวิมลกาญจนวัฒน์ ได้เป็นประธานในการได้ชี้แนะชี้นำลูกหลาน สืบต่อไปขอกราบอาราธนานิมนต์ครับผม
ขอถวายความเคารพ พระมหาเถระ พระเถรานุเถระ ประกอบไปด้วย ผู้เป็นประมุขประธานในอดีตหลวงพ่อภาวนาพุทโธหมู่สงฆ์ ประธานพระธุดงค์ที่เคารพ ในสถานที่แห่งนี้ ประกอบไปด้วยท่านพระครู พัทรกิติโสพลรองเจ้าคณะอำเภอบ้านกรวด จังหวัดบุรีรัมย์หลวงพ่อแดง ท่านพระครู สถิตธรรมาภรณ์เจ้าคณะตำบล หนองห้างวัดป่าซี จังหวัดกาฬสินธุ์ ท่านพระครูสังฆกิจยา เจ้าวาดวัดพุทโธ หรือวัดสามพราน อำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมพระอาจารย์ไพฑูรย์ จากเจดีย์วังไคร้ จังหวัดตากแล้วก็พระอาจารย์ หลวงพ่อป่องเป็นผู้แทนของท่านหลวงปู่เทพอริยเทพ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ทุกรูปด้วยความเคารพ ก็ขอเจริญพรเจริญสุขบรรดาท่านสาธุชนญาติโยมท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน ประกอบไปด้วยท่าน รองนายกเทศบาลสามพรานท่านสมเกียรติ หรือที่ท่านอาจารย์กิจจาคุ้นเคยว่าผาสมเกียรติ เจ้าของพินทองแล้วก็ ท่านผู้มีเกียรติที่ได้ให้เกียรติมาจากเมียนมา พี่น้อง พวกพ้องเมียนมาด้วยกันเป็นฝ่าย บริหาร หน่วย AEC ก็ถือว่าเป็นผู้บริหารแรงงานเชื่อมโยง ประเทศไทยกับประเทศเมียนมาและก็ท่านสาธุชนญาติโยมทั้งหลายวันนี้ อาตมาขอ ไม่ได้กล่าวอะไรมากขออนุโมทนาขอบคุณขอบใจ แล้วก็ตาม ที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อได้เมตตา ให้อาตมาได้มาเป็นตัวแทนได้นำพา ในการทอดกฐิน สามัคคี ของวัดสามพรานแห่งนี้ในฐานะที่ อาตมาเองอยู่มา30กว่าปี ตั้งแต่ปีพ.ศ. 2526 มาก่อร่างสร้างวัดกับเจ้าพระคุณหลวงพ่อภาวนาพุทโธ แล้วก็หมู่สงฆ์พระธุดงค์ แล้วก็สร้างอยู่ที่วัดพุทโธผู้เย ตำบลชะแลอำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรี เนื่องด้วยเมื่อเช้านี้ก็ต้องกราบ แทบเท้าขออภัยพระเดชพระคุณทุกรูป เพราะเมื่อคืนนี้ก็มาทำงานอยู่ถึงตีสี่ ทำอยู่ตอนแรกก็หลายองค์ ตีหนึ่งมาก็หายไป ตีสองมาก็ไปหมด ผู้ช่วยเจ้าวาดก็หายเหลืออาตมาองค์เดียว กับโยมเอ๋ กับพม่า 4-5 คน ถึงตีสี่โยมทำอยู่นี่ ทั้งหมดนี้เอามาจากป่า เอามาจากวัดพุทโธผู้เยทั้งฟักทองทั้งกล้วยทั้งผ้า ทั้งหมดทั้งสมองกำลังกายกำลังใจ ยกมาขนมาทำนี้ วันนี้เราทำเพื่ออะไร ทำถวายหลวงพ่อภาวนาพุทโธ เพราะ การทอดกฐิน ได้ลงทุนเก็บสตังค์ไว้ 3 ล้านกว่าบาท ใช่ไหม ที่จะเป็นต้นทุนตอกเสาเข็มลงเสาเอกเสาหลักปักคำฟ้า เสาเทวดาเสาพระพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าพระสงฆ์เจ้า ไว้ที่หน้าวัดงบประมาณประมาณ5 ล้านบาท ที่จะทำเสา มังกรหรือประตูพญามังกร ฉะนั้นจึงได้ ออกไอเดียความคิดว่าพระเดชพระคุณหลวงพ่อ หลังจากนี้ไป วันที่ 5 ธันวาคมจะมีรับโรงข่าวดี ก็เลยให้เป็นเกียรติเป็นศรีเป็นศักดิ์เป็นบารมี เชื่อมโยงของพญามังกรทั้งมังกรใหญ่มังกรน้อย ก็เลย